สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้อ้นก็สิมาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สิมาผัดกะเพราหมูเด้อพี่น้องเด้อ กระเจียวกระเทียมลงก่อนพี่น้อง แต่ว่ากระเทียมเฮาเหลืองๆแล้วเฮาก็เอา หมักเผ็ดลงพี่น้อง อ้นบ่ได้ใส่น้ำมันหลาย เอาหมูลงบัดนี้พี่น้อง เครื่องปรุงก็ใส่ น้ำมันหอยพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว คั่วหมูมันสุกก่อนพี่น้อง อ้นก็สิมาใส่น้ำมันหอยอีกพี่น้อง ขะลนขะลนพี่น้อง คั่วให้หมูมันสุกแล้วก็เอากะเพราลงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีหมักเผ็ดใหญ่ก็ใส่หมักเผ็ดใหญ่ใส่หมักถั่วพี่น้องใส่หอมใหญ่ก็แซ่บ แต่อันนี้เราผัดใส่แต่พริกกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เครื่องปรุงตามที่ FC เห็นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือไข่ดาวพี่น้อง อ้นทอดแล้วเรียบร้อยพี่น้องแต่ตอนทอดอ้นบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่หมูสุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องอ้นก็สิ ใส่ใบกะเพราลงจ้า ใบกะเพราก็ไปเก็บเอาอยู่เฮือนอ้นพุ่นล่ะ ถือว่าสำเร็จพี่น้อง แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใบกะเพราก็ อิงตามผู้อัน มักพี่น้องเอ้ย บางคนก็บ่ใส่หลายย้านขิวเนาะอ้นใส่หลายๆพี่น้อง แล้วพี่น้อง ผัดกะเพราเสร็จแล้วจ้า บัดนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องผัดกะเพราเด้อพี่น้องเด้อนี่ ทอดไข่ดาวพี่น้อง แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมากินนำกัน ข้าวแลงเฮามีแค่นี้แหละพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องสบายดี มากินข้าวพี่น้องวันนี้ข้าวแลงพี่น้อง เดี๋ยว
เงียบๆเนาะ สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคน มาคือเก่าพี่น้องไข่ดาวคนละหน่วย ข้าวแลง โรเต้เป็นบริซื้อนะ
คือ
ให้ซื้ออันให้ซื้อหยังก็เมกกี้ <laughs> ซื้อน้ำมันหอยมา
ใจใช่คือกันแล้ว
น้ำปลาก็ได้นี่
บ่มื้อเช้านี้เราซื้อแล้วน้ำมันหอยนะทำ
น้ำปลานี่
ก็เลยว่าซื้อเมกกี้มาว่ะ หลงพี่น้องเอ้ยหลงหลงลืมลืมแล้วบ่เต้ก็
เอาเลยก็ได้นะ
อากาศร้อน
เอาน้ำปลาได้เถอะ ได้คือกัน
อยู่หลายเยอะ แซ่บโอเคเว้ยผัด โอเค
แซ่บกว่ากะเพราหมู
อืม หมูกับแพง ทำอีกจานหนึ่ง70-80หมดแล้ว กินอยู่ห่านเนาะ
เฮ็ดเอาเองก็แซ่บ
โอเคเลย
เฮ็ดว่าซื้อซะนี่แซ่บเนาะ
ผมสนดี
แซ่บกว่ามื้อนั้นเนาะ เอากินมื้อนั้น แซ่บ โทรไปหยอกอีกแหละ
ว่าอะไร
เฮ็ดได้ว่าลูกชายเจ้านี่ซ่อมใจได้ว่า ไผตะทำบ่เด้อว่ามันเป็นหยังเพิ่นว่า โดเอิ้นกินหยังก็บ่กินได้เดี๋ยวนี้ว่าคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียแฮงโอ้ว่ะ
เฮ้อ นอนอยู่
แล้วนั้นล่ะว่ะ อยู่เจริญไปมื้อหน้า โทรหาบ่าวอินปันบ่ได้
น่าอยู่แน่นะ
สงสัยอยู่ป่ามันบ่มีสัญญาณ ทางความลาวแล้วเอ้ย เฮ็ดเรื่องลาว ได้ดีแล้ว
แพงเราจะดึงไป หาเวียกยากพี่น้องถึงบ้านเฮา
สิถามเราอยู่ เราพอคนน่ะบ่เราบ่พอมันดึงบักตูนไปนำแหน่
เราสิไปบ่ไอ้ตูน
เราสิฮอดเมืองเนาะ
ไปน่าจะไปได้อยู่เราก็ ถามเราเบิ่งบางทีเราไป ถามมันก่อนเนาะ
ยังว่ามีเงินเดือนให้ลูกให้เมียเฮ้ย ยังเบาตูนนึง สิลมกับลาวอยู่ สิโทรหาลาวมันยังโทรบ่ติดสงสัยเพิ่นอยู่อัน ในป่าเนาะมันบ่มีสัญญาณนอกจากเราออกมานอกพี่น้อง
เราก็ต้นแน่แล้วหาเวียกให้
ต้นนะ
เฮ็ดบ่อนอื่นก็บ่ได้
แต่จะหาเวียกหนึ่งเวียกได้เนาะบ่จะหา
น้อย หาได้กับเงินเดือนน้อยน้องอยู่คุ้ม
ก็จึงให้เบาตะถ่ำรอนี่พี่น้องอยู่นำลาวมันเงินเดือนสูงแล้ววันหนึ่ง400แล้ว ทำก็อยู่ไทย ถ้าอยู่ไทยเงินเดือนสูงกะเฮาได้ไปต่อบัตรอีเด้พี่น้อง เนาะ
อยู่คนกันเองแบบนี้คือผู้เฒ่านะ
กินอยู่เฮาเองอีกบัดนี้
ดอกเบิ่ง
อยู่น้ำลาวผัดกินอยู่น้ำลาวพี่น้อง หนึ่งมากก็บ่ได้ไปต่อบัตรต่อเบอร์หยังหั้นนะ ก็เลยว่าให้รอเฮ็ดเวียกนำลาวนี้ เอาข้าวด้วย เออกินบ่มั้ง
เอาไหม
พอละ
ข้าวเอาไหม
บ่ละพอละอิ่มละ
เข้ามาเลย
ข้าวหมดแล้วแช่ไว้มื้ออื่นเฮาก็หุง ข้าวเจ้ากิน
ส่วนข้าวเจ้าแบบนี้
ชื่อหวดแล้วมาหนึ่งขาเขา
หัวเต็มเตียงอยู่
ข้าวยังเลย หักสบายกิน หมูหมดใหญ่ยังไงเลย
กินข้าวเจ้าค่ะ สบาย
กินข้าวก่อนได้ไหม
ฮะ
เอาบ่
เออจะทำ
เอาบ่ครับ
พอแล้ว
เขาเอาน้ำแบ่งก็ทำกินบ่หมดน่ะ
น้ำได้หมด ปลาตก
กินน้ำลายพี่น้อง
หมดเป็นตุกเป็นตุกแล้วค่อย
กินข้าวเว้นในสองจานเห็นไง
ข้อยมันก็ดื่มอยากเข้าเป็นหยังบ่
ข้าวเจ้าไปอยู่นอกสิ
บ่มาก
11 12 โมงอะอยากข้าวเอ้า
แบบข่อยตะกี้ของใช้มัน <laughs> จะนิสัยแบบข่อย จักหน่อยนะ อยากกินแล้ว ข่อยดึกๆได้ครับบ่ได้นอนโอ้ย
ปกติคันนอนนอนนอนเลยพี่น้อง อันนี้นอน12 โมงอะเที่ยงคืน5 ทุ่ม5 ทุ่ม 12 โมง
กินน้ำใจ
ท้องฮ้องกอกกอกเอ้าอยาก
กินน้ำใจ
บ่แล้วบ่แล้วก็น้ำใส่เคยเป็นอยู่เฮา
ข้าวมัน กินน้ำใส่เอื่อยน่ะกินน้ำใส่ก็ยังฮ้อนอยู่คือว่ามันอยากอยากอยู่
ก็มีเนื้อย่ำหรือว่าเป็นขนมหยังก็แล้วไปคันว่าคันบ่มีก็แล้ว อยากเข้าเลยจ้ะ
อยากข้าวกลางคืนเนาะนึกว่า
คนน้อยอยากนำบ่
คนน้อยอยากนำพี่น้องเนาะคนน้อยอยากแล้วพาเฮาอยากนำหั้นนะ
บ้ากันเคย มีหูได้เนาะมันใหญ่
แต่อ้นก็อดได้พี่น้องอดแบบบ่อยากให้ตัวเองลุกมากินข้าวกลางคืนน่ะนะ
แฮงบุบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แต่เก่าเฮาก็กินเฮาเช้า
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบาย
มันบ่ได้ยากคือเก่าแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย